วันนี้นะ แม่โอจะปาแป๋งกล้วยเบรกแตกนะ อย่างแรกเลยนะ ฝานกล้วยก่อน กล้วยใจ๊เป๋นกล้วยสุกเนาะ ฝานบางๆ นะ ฝานบางๆ หื้อแผ่นมันเสมอกั๋นนะ อ่ะ บ่ากองเฮาฝาน เฮาก็จะฝานไปเรื่อยๆ จ๋นมันแล้วนะ ฝานสักหวีนึ่งก็ปอละนะ อ่ะ โอเค บ่ากองฝานแล้วตั้งไฟเจ้า อันนี้ใจ๊ไฟกลางๆ ค่อนไปทางอ่อนนะ เอาหื้อมันฮ้อน บ่ากองฮ้อนเสร็จก็ลงทอดเลย หันก่อ มันจะแบบนี้นะ ก้อยๆ เคี่ยไปนะ ใส่ใบเตยตวยก้นไปเลยเนาะ อ่ะ คนหื้อเข้ากั๋น ได้เหลืองมอกอี้ก็ปอละนะ เฮาก็จะตักขึ้นนะ อ่ะ ตักขึ้นพักเลยนะ นี่ตักขึ้นมานะ มันจะยังอ่อนอยู่นะ มันจะบ่แข็งแต่นะ เดี๋ยวบ่ากองมันเย็นแล้วมันจะกรอบแข็งนะ รับรองว่าอร่อยนะ ถ้าเกิดใผทำนะ รับรองว่ากิ๋นบ่ยั้ง เหมือนจื้อมันนะ กล้วยเบรกแตก อ่ะ อันจบคลิปแล้วเนอะ